เครื่องบิน Boeing 737-800 และ 737 MAX เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกใช้มากที่สุดในโลก โดยเฉพาะในเส้นทางระยะสั้นถึงระยะกลาง ความสำเร็จของมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะประสิทธิภาพการบินเท่านั้น แต่ยังเกิดจากการออกแบบส่วนประกอบต่างๆ ที่ทำงานร่วมกันอย่างละเอียดและซับซ้อน เริ่มตั้งแต่ส่วนหัวของเครื่องบินซึ่งมีเรโดรมและเซ็นเซอร์สำคัญที่ใช้ตรวจจับสภาพอากาศและช่วยให้นักบินตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ถัดมาเป็นห้องนักบินที่เต็มไปด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และจอแสดงผลสมัยใหม่ ทั้งหมดทำงานร่วมกับระบบควบคุมการบินที่ช่วยให้นักบินสามารถบังคับเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยและมีเสถียรภาพในทุกระดับความสูง ภายในลำตัวเครื่องบินหรือ fuselage คือพื้นที่ห้องโดยสารที่ผู้โดยสารนั่งอยู่ พร้อมด้วยที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ ห้องน้ำและห้องครัวเล็กๆสำหรับพนักงานต้อนรับส่วนใต้พื้นคือช่องเก็บสัมภาระซึ่งใช้จัดเก็บกระเป๋าและสินค้าต่างๆ ขณะที่ส่วนโครงสร้างลำตัวเครื่องถูกออกแบบให้ทนทานต่อแรงดันอากาศสูง และป้องกันการบิดงอระหว่างการบิน เมื่อคุณเดินไปยังบริเวณปีกคุณจะเห็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญที่สุดของเครื่องบิน ปีกของ Boeing 737-800 และ 737 MAX ถูกออกแบบให้สร้างแรงยกอย่างมีประสิทธิภาพและตอบสนองต่อการควบคุมของนักบินได้ดี ขอบนำของปีก mid-lat ซึ่งกางออกตอนขึ้นและลงเพื่อลดความเร็วที่เครื่องสามารถบินได้โดยยังคงแรงยกเพียงพอ ด้านหลังของปีกคือแฟลปที่ยืดออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ปีกและช่วยให้เครื่องบินบินในความเร็วต่ำได้อย่างปลอดภัย ถัดไปคือ aileron ที่ช่วยให้เครื่องบินเอียงซ้ายหรือขวา และบนปีกยังมีสปอยเลอร์ที่ยกขึ้นเพื่อช่วยลดแรงยกและใช้เป็นเบรกอากาศเมื่อจำเป็น ปลายปีกของ 737-800 ใช้แบบ vertical winglet ขณะที่ 737 MAX ใช้แบบ split scimitar ที่เพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ใต้ปีกเป็นตำแหน่งของเครื่องยนต์ ซึ่งถือเป็นหัวใจขององค์การขับเคลื่อน เครื่องบิน 737-800 ใช้เครื่องยนต์ CFM 56-7B ส่วน 737 MAX ใช้เครื่องยนต์ LEAP 1B ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเงียบกว่าและประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเครื่องยนต์ทั้งสองรุ่นประกอบด้วยพัดลมด้านหน้าที่ดูดอากาศมหาศาลเข้าไป คอมเพรสเซอร์ที่เพิ่มความดันอากาศ ห้องเผาไหม้ที่ผสมอากาศกับเชื้อเพลิง และกังหันที่ดึงพลังงานจากไอพ่นร้อนออกมา ส่วนปลายสุดคือท่อไอเสียที่ปล่อยแรงขับออกมา นอกจากนี้ยังมีระบบย้อนแรงขับที่ช่วยให้เครื่องบินลดความเร็วหลังแตะพื้น ที่บริเวณส่วนท้ายของเครื่องคือชุดหางแนวตั้งและแนวนอนซึ่งช่วยในการควบคุมทิศทาง หางตั้งรองรับหางเสือที่ควบคุมการหมุนไปซ้ายหรือขวา ส่วนแผนหางแนวนอนมี elevator ที่ควบคุมการเชิดขึ้นหรือลงของลำตัวเครื่องบินทำให้สามารถควบคุมระดับความสูงได้อย่างแม่นยำ ใต้ท้องเครื่องบินคือระบบล้อหรือ landing gear ล้อหน้าช่วยบังคับเลี้ยวตอนวิ่งบนพื้น ส่วนล้อหลักรับน้ำหนักทั้งหมดและดูดซับแรงกระแทกขณะลงจอด ระบบเบรกที่ทรงพลังช่วยหยุดเครื่องบินในระยะเวลาที่ปลอดภัย เมื่อบินขึ้นล้อทั้งหมดจะเก็บเข้าไปในช่องเก็บเพื่อลดแรงต้านลม ภายในเครื่องบินยังมีระบบสำคัญมากมาย เช่นระบบเชื้อเพลิงที่กระจายเชื้อเพลิงไปยังเครื่องยนต์อย่างแม่นยำ ระบบไฟฟ้าที่ให้พลังงานกับอุปกรณ์และไฟต่างๆ ระบบไฮดรอลิกที่ควบคุมแฟลบเบรกและพื้นผิวควบคุมทั้งหมดรวมถึงระบบปรับอากาศและควบคุมแรงดันที่ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้บินที่ระดับสูง นอกจากนี้ยังมี APU หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเล็กที่ให้พลังงานกับเครื่องขณะจอดอยู่บนพื้น ทุกส่วนของ Boeing 737-800 และ 737 MAX ทำงานร่วมกันอย่างสอดคล้องเพื่อสร้างเที่ยวบินที่ปลอดภัย ประหยัดพลังงานและสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทั่วโลก